6 เดือนต่อมา เขาหาย
อืม
แล้วหายไม่หายธรรมดานะพาไปหาหมอนะตรวจดูอ้าวคนนี้ที่ปอดไม่มีมะเร็งเหลือแล้วไม่มีหายหมดแล้วคนนั้นตับไม่มีแล้วไปตรวจเลือดก็ไม่มีหายจริงๆหมอยืนยันเลยทั้งคู่เลย
อืม
ผมก็ถามเขาว่าไอ้แบบนี้รับได้ไหมหนึ่งก็คือครึ่งเม็ดเนี่ยกินได้ไหมเขาบอกลองดูก่อนไปกินครึ่งเม็ดโอ้โหหลับดีฮะไม่เมาเลยโอเครับได้
ค่ะ
และของแสลงล่ะ เขาบอก ทนเอาก่อนเพราะว่าของแสลงเนี่ยกินเฉพาะตอนที่ยังไม่หายเนาะหายแล้วกินได้เอาเฉพาะช่วงนี้แหละแล้วบอกนานไหมไม่เกิน6
อืม
เดือนหรอกฉันบอก ก็เอาสิ6 เดือนแค่นี้อดดูซิว่าไหนจะตาย2 เดือนแล้วอยู่ต้อง6 เดือนจะไปกลัวอะไรใช่ไหมหลังนั้นกินของแสลงได้อดแค่2 เดือนอีกแค่6 เดือนเนี่ยอดได้ เขาก็เอาจริง6 เดือนต่อมา เขาหาย
อืม
แล้วหายไม่หายธรรมดานะพาไปหาหมอนะตรวจดูอ้าวคนนี้ที่ปอดไม่มีมะเร็งเหลือแล้วไม่มีหายหมดแล้วคนนั้นตับไม่มีแล้วไปตรวจเลือดก็ไม่มีหายจริงๆหมอยืนยันเลยทั้งคู่เลย
อืม
ผมก็ สบายแล้วโอ้แบบเนี้ยหายแน่ๆแล้วผมถ้าผมเป็นนะเมื่อไหร่ผมก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วโอ้ยมันง่ายผมทำได้แล้วก็ ปลอดภัย หายแน่ๆ
สรุปอีกทีอันที่ปรับแล้วคืออะไรบ้างคะยาที่ให้เขา
คือหนึ่งให้แค่ นอนหลับดีๆ
อืม
ซึ่งพระท่านบอกว่าอย่างครึ่งเม็ดก็พอ2 คนนี้นะแต่บางคนเนี่ยผมเนี่ยครึ่งเม็ดผมก็เมานะผมก็ต้องมาปรับอีก
อืม
ถ้าผมลองกินให้หลับนะน้อยกว่านั้นเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนให้หลับดีก่อน
อืม
ซึ่งหลับดีตอนหลังเนี่ยผมวัดเอาเลยเนี่ยมันมีนาฬิกาที่วัดการนอนหลับเนาะต้องให้หลับลึกอย่างน้อย 20% ของการนอน6
อืม
ชั่วโมงเนาะ มันจะมี
อืม
เกณฑ์ของมันคือเกณฑ์สมัยใหม่การนอนหลับเนี่ยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาทำโปรแกรมมาเนาะซึ่งนาฬิกาเนี่ยมีโปรแกรมฮาร์วาร์ดนะ1 คืน คืนนึงต้องนอนหลับอย่างน้อย6 ชั่วโมงแต่ไม่เกิน10 ชั่วโมงเกณฑ์เนาะ
อืมอืม
คือหลับดี หลับลึกเนี่ยต้อง 20% ของ6 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงนี่นะ
ค่ะ
แต่ไม่เกิน 60%
ค่ะ
นี่หลับดี
ค่ะ
การนอนแล้วฝันเนี่ยก็ต้อง 10% ถึง 20% แล้วการหายใจเนี่ย คืนนึงต้องนอนหลับอย่างน้อย6 ชั่วโมงแต่ไม่เกิน10 ชั่วโมงเกณฑ์เนาะ
อืมอืม
คือหลับดี หลับลึกเนี่ยต้อง 20% ของ6 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงนี่นะ
ค่ะ
แต่ไม่เกิน 60%
ค่ะ
นี่หลับดี
ค่ะ
การนอนแล้วฝันเนี่ยก็ต้อง 10% ถึง 20% แล้วการหายใจเนี่ยต้องสม่ำเสมออย่างน้อย 70% พวกนี้มีเกณฑ์มาแล้วเพราะฉะนั้นการหลับดีคือคุณต้องกินกัญชาแล้ว วัดให้ได้การหลับดีให้ได้
แปลว่าแต่ละคนเนี่ยจำนวนโดสที่ให้
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเลย
แล้วในการรักษาคุณหมอใช้วิธียังไงอะคะในการที่จะรู้
ใช้ให้ไปทดลอง กินจนกระทั่งมันหลับดีกินน้อยๆก่อน
อ่า อืม ค่ะ
พอผมรักษา2คนหายแล้วเนาะผมก็มั่นใจว่าถ้าเป็นมะเร็งผมใช้วิธีนี้เนาะแต่ผมยังไม่เป็น
อ่า อ่า
ผมก็อยากจะรู้ว่ามันรักษาโรคอื่นได้บ้างไหมที่ไม่ใช่มะเร็งท่านบอกได้เยอะ
อ่า อ่า
ผมก็บอกแล้วผมนี่ล่ะผมเป็นโรคสมองเสื่อมเนาะ
อืม
ซึ่งหมอบอกรักษาไม่ได้ ถามแล้วหมอรักษาไม่ได้
อืม อ่า
ตาเสื่อม4โรคเนี่ยผมลองมาหลายอย่างแล้วนะยังไม่ดีขึ้นเลย มือผมสั่นแล้ว
สี่
นะ
สี่โรคอะไรบ้างคะตา
มีต้อเนื้อ
อืมตาเนื้อ
ต้อเนื้อผมเนี่ย จากหัวตาปิดตาดำเนาะ
อ่า
ผมก็ให้หมอลอก นะ
อ่า
ไม่มีแล้ว พอลอกไปแล้ว
<laughs>
มันขึ้นมาใหม่ ผมก็ถามหมอทำไมขึ้นเขาบอกเอ้า
อ่า
มันก็ต้องขึ้นนะสิมันไม่หายหรอกลอกไปแล้วขึ้นมาใหม่ก็มาลอกใหม่ที่ให้มันนูนๆมาก่อน มันแดงมันแนวเก่าเนาะแต่มันยังไม่นูนถ้าบอก
อ่า
รอไปก่อนให้นูนแล้วมาลอกใหม่ โรคนี้ก็ต้องลอกไปตลอดไปแหละไม่หาย
อืม อืม
อันที่สองวุ้นตาเสื่อมวุ้นตาเสื่อมเนี่ยเวลามองเพดานแบบนี้นะ
อืม
มันจะมีจุดดำๆเนี่ยลอยไปลอยมานะว่อนไปเลยเนาะ
อืม อ่า
ตามันเสื่อมแล้วบางคนก็เห็นเป็นไอ้ใยแมงมุมนะลอยไปลอยมามันอยู่ในวุ้นตาเนาะ
อ่า
หมอบอกโรคเนี่ยเป็นโรคเสื่อม
อืม
รักษาไม่ได้ทั้งโรคเขาไม่รักษาก็หรอกรักษาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะผมก็เป็น อันที่สามจอตาเสื่อมมันจะมัวๆเนาะแล้วกลางคืนเนี่ยเวลาปิดไฟมืดๆเนี่ยมันจะมีแสงแวบๆๆๆเป็นไฟช็อตเนาะเป็นฟ้าแลบฟ้าเลยนะ
อืม
จอตาเสื่อมหมอบอกว่ารักษายากต้องไปยิงเลเซอร์นะอันแรก ยิงเลเซอร์ไปในรูตานี่แหละ
อืม
อันที่สองคือฉีด
อืม
ยาเข้าไปเนาะ
วุ้นอืมฉีด
ฉีดเข้าไป
อืม
เข็มละ70,000หายไม่หายไม่รู้นะโอ้ยผมไม่เอาทั้งคู่หรอกโอ้ยน่ากลัว
อ่า <laughs>
อ่ะ โรคที่สามผมสายตาสั้น
อืม
สายตาสั้นแค่นี้เองเนาะ
อืม
ไม่ใส่แว่นผมแค่นี้ก็เบลอละ ผมก็ถามท่านว่าไอ้4โรคเนี่ยรักษาได้บอกได้ทุกโรคแหละ ผมก็ลองดิไปกลัวอะไร สมองผมเสื่อมเนี่ยหมอบอกได้แล้วนะท่านบอกได้ผมก็จะเอาจะลองกับท่านใช่ไหม ตาผมก็จะลองมือผมสั่นเนี่ย
อืม
ยาหมอพอหมดฤทธิ์ยามันก็สั่นใหม่
อืม
แล้วกินตลอดชีวิต
พาร์กินสันเนาะ
พาร์กินสันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่งเริ่มเป็น
อ่า อ่า
แล้วผมนอนเนี่ยผมหยุดหายใจ
อืม
กรนแล้วหยุดหายใจนะครับอันตรายมาก
จริงดิ
หมอจะเอาเครื่องพ่นเครื่องละหลายหมื่นนะแฟนผมใช้ผมไม่ใช้ผมรำคาญผมนอนไม่หลับมันพ่นฟู่ทั้งคืนนะผมนอนไม่หลับแฟนผมหลับผมก็ใช้ไม่ได้
อ่า อ่า
ท่านบอกหายหมดแหละ
อ่า
ทีนี้ผมกินไม่ได้ผมโอ้ยแบบข้นๆนะผมแตะนิดเดียว โอ้โหพอดีนะอีกทิ้ง เพิ่มไปนิดเดียวผมเมาโอ้โหมันยากเพราะ 100% ใช่ไหม
อืม
ผมทำไงดีเนี่ยมันกินไม่ได้ไปถ้าบอกเอาไปละลายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
ละลายให้จางๆไว้จะได้กินง่าย
อ่า
กินก็นับหยดแล้วเนี่ยมันจะได้จางๆกินง่ายไม่ใช่ว่านี่แบบ 100% เนี่ยแตะนิดแตะหน่อยมันแบบข้นๆนะผมแตะนิดเดียว โอ้โหพอดีนะอีกทิ้ง เพิ่มไปนิดเดียวผมเมาโอ้โหมันยากเพราะ 100% ใช่ไหม
อืม
ผมทำไงดีเนี่ยมันกินไม่ได้ไปถ้าบอกเอาไปละลายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
ละลายให้จางๆไว้จะได้กินง่าย
อ่า
กินก็นับหยดแล้วเนี่ยมันจะได้จางๆกินง่ายไม่ใช่ว่านี่แบบ 100% เนี่ยแตะนิดแตะหน่อยมันละเอียดมากไป ผมก็บอกละลายแบบไหนบอกจาง
ก็เลยเกิดสูตรหมอเดชา
ๆผมก็เลย
น้ำมันมะพร้าวผสม THC
แต่ว่าผมผสมไปตั้งแต่ 3% 5% 10% 20% เนาะให้ท่านเลือกว่าแบบไหนดีท่านเอาไอ้จางสุดเนี่ยไอ้
CBD ฮะ
3% เนี่ย ให้ผม ก็มาลองนับหยดนะก่อนนอนก็นับสิ
อ่า อ่า
3หยดเป็นไง นี่หลับยังไม่ดีเนาะเอา5หยดล่ะ
โอเค
ไอ้ยังไม่ดีเอา7หยดล่ะของผมเนี่ย10หยด
อ๋อ
ถึงจะเริ่มหลับดีนะวัดเนี่ยเสร็จแล้ว
อ่า
ผมลองเพิ่มดิเพิ่มมันดีขึ้นอีก การนอนดีขึ้นอีกเนาะจาก 20เป็น
อ่า
22% เอาเพิ่มอีกสิดีขึ้นอีก
อ่า
สุดท้ายผมเพิ่มถึง20หยดเนาะ
อ่า
ยังดีอยู่แต่ถ้า 22แล้ว
อืม
ลงแล้ว
อืม
เมาแล้วเริ่มมึนแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเรา25เนี่ยเริ่มคอแห้งเนาะ
อืม
30หยดเมาเลยครับผมรู้แล้วว่าเกิน 20 ไม่ดีผมนี่ระหว่าง10ถึง20นะผมก็เอาแค่นั้นแหละทุกคืนก็กิน10มั่ง15มั่ง20บ้างแล้วแต่เนาะ
ไม่ได้แล้วอืม อืม
แล้วแต่
อืม
แล้วผมก็หลับสบายทุกคืนเนาะหลับดีเนี่ยได้คะแนนครบ
อืม อืม
ปรากฏว่าไงไม่ถึงปีครับ
อืม
ผมหายหมดแล้ว สมองผมก็ดีตาผมก็หายหมด แต่ตานี่หยอดด้วยเนาะ
อ่า
แล้วก็มือเนี่ย หายสั่นไปนานแล้ว
ขยายความตาหยอดยังไงคุณหมอ
ตาหยอดก่อนนอนอย่างเดียวเพราะอะไรหยอดมันแสบ
หยอดไอ้ที่ผสมน้ำมันมะพร้าวเหรอคะคุณหมอ
สูตรนี้แหละสูตร 3% เนี่ยหยอดได้
ข้างละหยดสองหยด
จริงๆข้างละหยดก็พอแต่ว่าผมใจร้อนไงพอ
อ่า
หยดไปหยดปุ๊บเนี่ยนะ มันไม่เต็มเพราะว่าเข้าแล้วไม่เต็มก็คือเวลาเราหยดปุ๊บเนี่ยเราก็พริบตาปุ๊บเนี่ยนะมันจะค่อยๆ
ไม่เข้าอ่า มันหายไป อ่า
ไปทั้งตาใช่ไหมแล้วผมก็หลับตาปุ๊บมันยังไม่ล้น
อ่า
เนี่ยมันไม่ล้นออกมาอย่างนี้เนาะผมก็อีกหยดหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลับมันก็ยังไม่ล้นแสดงว่าไม่พอนะมันดูดเข้าไปเยอะ
อ่า อ่า
พอหยดที่3ปั๊บเป็นเนี่ยนะก็พี่หลับตาปุ๊บมันล้นออกมาแล้ว
อ่า อ่า
พอ ต้อเนื้อผมหายขาดนะครับ ซึ่งไม่มีใครเคยหายขาดนะครับ
อืม
ในโลกนี้โตที่มีไหม
แอบดูตีนกาคุณหมอ
ไม่มี อ้าว
<chuckles> อืม
ที่สอง
ฮะ
วุ้นตาผมเนี่ยหาย ผมตาใสแจ๋วไม่มีอะไรจะลอยมาแล้วผมไม่มีเลย
อืม อืม
ซึ่งเป็นรายแรกในโลกที่วุ้นตาเสื่อมหาย
อืม
จอตาเสื่อมผมหาย
อืม
สายตาสั้นเนี่ยผมหาย
อืม
ผมทิ้งแว่นเลย ผมก็ค่อยๆฝึกนะ พอทิ้งแว่นแล้วตอนนี้มันเบลอใช่ไหมผมก็
อืม
ฝึกเพ่งอยู่ 2-3 วันมันก็ชัดเนาะผมขยับอีก
อืมอืม
ไม่กี่วันก็ชัด ขยับอีก ขยับอีก ผมชัดหมดแล้ว ตาผมเท่าอายุ 30-40 ตาผมเนี่ย
เห็นหน้าหนูชัดไหมคะ
มีสักโรคไหมทำไมจะไม่ชัด
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
มันเกินความคาดหมายไง มือผมสั่นไหมล่ะ สั่นสักนิดไหม
อืมไม่ชัด
เพราะฉะนั้น ผมเดินจากพิจิตรมาสุพรรณนี่นะ ปีกายตอนเดือนพฤษภาใช่ไหม
เดินเท้าเหรอคะ
เอาสิ
อ้าว
เดินเผยแพร่เนาะ
<chuckles>
ลูกศิษย์ผมบอกอาจารย์ มันร้อนนะอยู่พฤษภามันร้อนจัดนะ แล้วผมไม่ใช้ร่มด้วย แล้วผมจะเดิน ไม่ต้องพึ่งใครเนาะ บอกโอ้ยอาจารย์แบบไหวเหรอบอกไหวไม่ต้องกลัวหรอก เขาไม่เชื่อนะ เขารถไอ้สองแถวนะ
วิ่งตาม
วิ่งตามมานะ ถ้าไม่ดีก็จะให้นั่งรถสองแถวนะ
เก็บ ขึ้นเลย
ปรากฏว่าคนที่ขึ้นรถสองแถวไอ้ลูกศิษย์ผมไม่ใช่ผม สักพักมันไปแอบขึ้นกันแล้ว
<chuckles>
ผมก็เดินนำหน้าตลอดทาง ผมไม่ได้เคยขึ้นไปไหนเลย เอ้า ไอ้นี่มันวัดกันได้ว่า สภาพร่างกายผมเนี่ย มันไม่ใช่แบบเดิม ผมปีกาย 71
แปลว่าเราพักผ่อนดีคือเคล็ดลับสำคัญ
เพราะฉะนั้นหลักการผมนะหลักการใหญ่นะครับ
คุณหมอกำลังจะบอกว่า นอนดี อืม
สรุปจากท่านเนาะ
อืม
กัญชาไม่รักษาโรคแบบของผมนะครับ ผมไม่ใช่เอากัญชารักษาโรคเลย วิธีผมนะ เพราะมันเจือจางมากๆ
อืม
มันทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่า กรณีของผมเนี่ย กัญชามันมาช่วยให้หลับแบบมีคุณภาพ
อืม
แบบที่เราต้องการเนาะ ต้องปรับให้ได้ว่าทุกคนเนี่ยใช้ไอ้ของผมเนี่ยนะกี่หยดนะ มันถึงหลับได้ ไอ้เกณฑ์ที่มันยอมรับได้ก็คือ 6 ชั่วโมงขึ้นไป
อืมอืมอืม
20% ขึ้นไปใช่ไหม หายใจได้
อืม
70% ขึ้นไปนี่นะ เนี่ยมันต้องปรับให้กัญชาผมเนี่ยไปทำให้ร่างกายเนี่ยมันหลับได้ดี
อ่าวแล้วตามเกี่ยวกับหลับเหรอคะ
ตาก็หยดเอา
ว่ามันจะเกี่ยวกับหลับไหมอ่ะ
หลับนี่เนาะมันซับซ้อนตรงนี้ว่าพอหลับแล้วเนี่ย หลักการของผมนะ
อืม
ร่างกายมันไปซ่อมตัวเอง หลักการ ของธรรมชาติเนาะ ร่างกายเราเนี่ย มันซ่อมตัวเองได้
อืม
ดีที่สุดในโลกเหมือนกับเราเป็นแผลนี่เนาะ
อืม อืม
ที่มันหายเนี่ยร่างกายมันซ่อมนะครับไม่ใช่เอายาไปซ่อมมันเนาะยาป้องกันไม่ให้มันอักเสบอย่างเดียวไม่ให้เชื้อโรคเข้าเนาะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเมื่อมันติดกันเนี่ยมันติดเพราะว่ามันสมานของมันเองเราทำไม่ได้
อืม อืม
ร่างกายมันทำเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นหลักการคืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยร่างกายมันจัดการตัวมันเองได้
อืม
เพราะว่ามันสร้างตัวมันเองขึ้นมา จากเซลล์เดียวของพ่อกับแม่เนี่ยรวมกันปุ๊บเนาะเป็นตัวอ่อนเนี่ยฝังในมดลูกแม่เนาะ เซลล์เดียวแท้ๆเนาะฝังอยู่ในตัวอ่อนในมดลูกแม่เนี่ย9
อืม
เดือนต่อมาในมดลูกแม่เนี่ยมีเด็กเต็มตัวขึ้นมาอวัยวะครบถ้วน
อืม อืม
มีเซลล์ประมาณ พันล้านล้านเซลล์
อืม
จากเซลล์เดียวเนาะมันแตกจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8เนี่ย มันสร้างตัวเองจากเซลล์เดียวขึ้นมาเป็นพันล้านล้านเซลล์เนี่ยด้วยตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นโรคอะไรหรือว่ามัน เสื่อมเนี่ยมันย่อมจะซ่อมตัวเองได้เพราะว่ามันเคยสร้างมันเองได้ใช่ไหมมันก็สร้างใหม่ได้
อืม
นี่คือหลักเกณฑ์เนาะ
แล้วนานไหมกว่าจะสูตรของหมอที่ยอมรับ
ไม่รู้แต่ว่าผมเนี่ยพิสูจน์ตัวเองว่ามันซ่อมได้จริงอย่างเช่นสมองเนี่ยหมอบอกซ่อมไม่ได้ยาอะไรก็ซ่อมไม่ได้แต่ผมกินให้หลับ พอหลับดีแล้วเนี่ยร่างกายมันเข้าสู่โหมดที่มันซ่อมตัวเองได้คือหลับลึก
อืม
มันก็ไปซ่อมสมองผมได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่มันซ่อมตัวเองได้คือหลับลึก นี่ก็คือหลักการคือเราเอากัญชาทำให้หลับแล้วก็หลับลึกได้พอ ร่างกายพอหลับลึกแล้วมันก็เอาตัวเองเนี่ยซ่อมสร้างตัวเองขึ้นมา
มีคำถามอีกคุณหมอมีคนพูดถึง
ฮะ
CBD ว่าจริงๆในนั้นมันคือตัวยา
มันไปผิดทางถ้าพูดถึงแบบผมนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่ากันตอนหน้า
เพราะว่าไอ้แบบนั้นแบบแผนปัจจุบันซึ่งมันใช้สมองคิดเอา